นายเลยเนาะพี่น้องเอ้ยกลายเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วพี่น้องกลายเป็นประเด,นด็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไปถ่ายคลิปอันไปถ่ายคลิปพอยิ่ว่างจะเพิ่งจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์เออด,ดังแค่ไหนละนู้นมันสิไปสายแม่จะแบบสมควร ะพี่น้องเอ,อ้ยไปถ่ายขีปอันพี่ไอ้หว่างเพราะว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าอย่างพี่น้องเอ,อ้ยเป็นม่นดี้เดียวหาสิอ่านให้ฟังเรน,เน ของคนนี้เพิ่นบอกว่าบ่าวบอยลมมันสิตีไม่บอกว่ามันสิบบทนิ่งหมดจกักสิบว่าใกล้ๆเดี๋ยสิบบทนินบ่าวบอยมาทำคอนเทนต์แล้วก็ไปชีวิตของคนบ่สมเป็น YouTube เลยบ่สมเป็น YouTube เลยอย่างน้อยรักษาบ่อได้ให้พาไปหาหมอถึงมือหมอ ให้หมอได้ดูแลก็ยังดีนี่แค่มาทำคอนเทนต์แล้วบอให้ท่านผู้ชมรู้ต่อในการช่วยเหลือเบื้องต้นเลยเอาแค่ยอดคนดูบอสมควรเป็นเออบอสมควรหลายครับอ๋อมีผีไปตอบคนเป็นหรอสิเอาเงินใส่ไปหาหมอเป็นหมื่น มาเบิง่งมาไห้กำลังใจกันน่ะถูกแล้วเผื่อมีคนใจบุญส่วยัจฮาสิว่าจังได้เนาะพี่น้องโอ๊ยป่ากระแตกไหมพี่น้องเอ้ยจัาสิว่าจังได้เด็กเขาบอกเลยว่าเฮานะ่ะเฮานะ่ะบมมีปัญญาที่จะไปสอยเรือผู้ได้ได้แล้วตอนนี้นะเนาะ เทานะ่ะบ่มีผู้ใหญ่ใจดีแล้ว <c oughs> มันบ่นคือสามสี่ปีคืนหลังพี่น้องสามสี่ปีึ้นหลังนะยังพอมีผู้ใหญ่ใจดีสวยเหลืออยู่เขตน,นั่นเขตนี่เขตถูกเขตย,ยากขอความสุเหลือนุ่นนี่นั่นเนาะก็แปลกอยู่หลอแบแรกที่ไปถ่ายคลิปนะ ยังเกายังมีคนสมนำหนาอยู่มีคนสมนำหนาตาพาว่าเออสมน้ำหน้าอืมบาบกรรมนม้ำทานโน่นนี่นั่นมันมารอบนี่เพราะว่าทรงสารอยากให้พาไปหาหมอพาไปเสียเงินในใส่ไปพี่น้องฮะมันต้องใส่เงินหมื่นผู้ใดถ้าบอกเลยว่าฮาผมมีปัญญาอันนี้ ที่เขาไปถ่ายลีปคือไปเยี่ยมไปเบิ่งอาการไปเยี่ยมอะไรก็ถ่ายให้เบิ่งบอสมเป็นยูทูบเออบอสมกับห้มันบอสมสามข้ากับบอทแมนคนเด่นคนดังนี่แหละคอยกับบอแมนคนเด่นคนดังที่น้องเอ้ยคอยกับบอแมน้ายบุญฝจะเก่าแล้วอืม ผู้ใหญ่ใจดีขอยก,กับว่าได้บสัสซิมนี่ขึ้นแต่เก่าอ,อ,อย่างที่เห็นฮะเล้วสุมเอี่นี่นะโต้ไพ่โต้มันขอยบอสามาดทซื้อไปสอยผู้ได้ได้ก็ไละคอมเมนต์กับคอมเมนต์มาต่างๆนาน,นากับ ถ่ายคลิปให้เบิรงแล้วก็เบิรงไปหลายพี่น้องก็จะเสียได้เดี๋ยวเขาไปสอยเบาะแล้วเขาพาไปหาหมอแล้วเงินได้สหึในกรณีว,ว่าซ่องอื่นไปหลายคนหลา่ว่าเนาะในกรณีว,ว่าซ่องอื่นไปเฉยๆโอ,เนะโอ้เสี่ยงหลายคนก่อน,อนในกรณีว,ว่าคนอื่นไปนะ และพวกเ้าบดได้ไปถ่ายวันนี้พววเ้าบดได้ไปเยี่ยมก็มันกสิมาดาใหม่ด่ะถ้าเบิง่งรถอีลีสัสนดานของคนเบิ่งบางคนนะม,นมันเหนือมนุษย์คือยังนี่เด้อเอ้เรื่องจริงอันนี้นะแล้วก็ล่ะนี่มาซุมห้าวบดได้ไปถ่ายขิดกลับมาคอมเมนต์แซะอะไรแบบนี้ทำไมไม่ไปนู่นนี่นั่นตอนพ่อแม่ตัวเองเขายังดูแลเออเขายังช่วยเหลือเลยนู่นนี่นั่นเ,ออเป็นการเป็นงานเขายังช่วยน,นั่นมันสิมาทำนองนี่ได้บาตนี่นะ จะว่าโอ้โห,หป่นอะไรล่ะสัวสีคอมเมนต์อย่างเงี้ยกระดับโหป็นอะไรหละอีแม่ได้ปลานโนจันอีกแล้วเขาบอกเลยว่าเราบอมมีปัญญาสิ่สอยพายได้ตอนนี้นะตัวให้เองกับแทบสิบัลลอดเลยจ้า ต่อโมว่าเมื่อกี้นี่หาังสือมาเมื่อวานนี่อย่านะโตข่อยเองกับบ่มีปัญญาจีไปสอยผู้ใด้ได้แล้วพี่น้องฟอ,อกเลยพอเห็นแล้วก็ขอ,ขอกดมือยก็ได้ต่อให้กำลังใจเราหะแล้ว,ลวพี่อายวางก็ได้เปร็จม่ได้สั่นเล่าก็หูโตเราเองอยู่เราว,ว่ามื่อคืนนี่ว่าอสั่นโมแมนว่าว่าอได้ขันหลอดคืนนีไปนะ่ะ ขย่านบล็อตคืนนี่ยูประสันโอ้ยบ้ามันบอกเป็นยังดอกว่ะถ้าใครกำลังใจฮัลโหลโไปถ่ายเอาเถอคอนเทนต์ไปถ่ายเอา,ออเายอดวิวเอาไปใส่กูเห็นอะไรสัจสูฮึใส่กูผ้าไปบ่ผ้าไปลรือผ้าสีซอยวันนี้ผู้ที่คอมเมนต์นะตัวสีซอยบ่เฮ้ยบ่เจ้าสีซอยบ่ผู้ที่เจ้าคอมเมนต์นะ เาเจ้าสิซอยเจ้าก็รีบซอยเออเจ้าก็ฝากมาเงินนะฝากมาลายๆฝา,ากมาซอยเล้าให้พาเราไปหาหมอเราส่ว,สวงเราซอยให้เราหายฝากมาที่ล่ะ <c oughs> อย่าคอมเมนต์ซื้อๆต้องฝากมาพร้อมสองสารนตมันสงสารสงสารคนป่วยนั่น มันจะว่าอองไรก่ออะไรกับว่กบากุปปะเป็นอีกแหละก่ออะไรกับว่บาดา่าคนบึงด่าเอฟซีไปอีกแล้วโยโงไปตุทิและขีดไปต่างๆนานาแหละฉันไม่ใช่พระเอกและทุกวันเนี้ยเออเป็นตัวโกงตัวโกงในร้านมันกับตัวโกงคือเก่าแหละเนาะฉันไปเป็นพระเอกไม่ใจคุณเป็นไปบ่ได้หรอก เรื่องเล่าก็เป็นอย่างนี้แหละพี่น้องจะห้กำลังใจกับไปเยี่ยมแล้วก็ดีใจหรอกแล้วก็ว่าอยู่่าผู้ใหญ่ใจดีซอยครับก็ไปเห็นมีผู้ใดว่าสิเอยป่ามาได้เลเพรก็มาเฒ่ามันบ่มีผู้ใหญ่ใจดีแล้วเข้าใจบ่กจะเสร็จไ,ได้แลไรจะถึกใจเนาะ โบ่ถือใจก็ขอโทษขอพ่ายลายๆอืมไปบ่ขาใกใ่กะสอยเรือเองโหลดแม่อาม่าพี่เด้อมาดังพี่เออพี่ก,กระกะเบิดสำนันแล้วครับภาพบ้มีปัญญาสิไปสอยพ่ายได้เขาบอกเลยว่าออกไปกับสำนันว่าไปถือสื่อกระบ้มีผู้ได้สอย บุคือตะกี้สมัยส่วงเข้าอีสอยครอบครัวเขาักด,ดำนะว่าจะเอ่ยพักกันโอนเงินมาจนตั้มหัวกระตายผู้ใหญ่ <พบ S 1> ใจ <พอ S 1> ดีกด็ได้เขาด่ามาลูกไหมเออว่าปไปถ่ายคลิปเอาย้อนวิวสื่อเอาคอนเทนต์ <fare S 1> ปนไปถ่ายคลิปพี่พไอ <ai> ้ว่างนะลลั่นแล้วลูกสิให้ลูกเห็นดได้ไแม่ก็อ,อยากให้พาไปหาหมอสันโอ้ยว่าคือว่าง่ายฝากเงินมาติแหล่ คณะว่างก็สิษย์สละไปนี่นี่กับศิปว่างนี่หมื่นกับศิเดินทางไปแม่เป็นคอลูกสะพ้ายนี่แต่บว่างบว่างกับฝากมาให้ญาติพี่น้องเขาเจ้าไปก็ได้นะญาติพี่น้องเขาเจ้าก็มีโหลดอยู่เมื่อวหร่ฝากมาสิคาจะมาหาว่าสิสันเดิลมันหมดยากเฮ้ยท่านโตฝากเงินมากนะมอฝากมาตีหลาจัก่าหมื่นนี่น้องแม่ นี่ตัวใกล้พุ่นตรงหมอได้บ่หนน้อย,อ,ยอืมคอมเมนต์นะคอมเมนต์ง่ายโพดเพราะฉะนั้นนะควรมีสติในการคอมเมนต์นะเธอแค่นี้แหละ